วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Hover-1
เจ้าแมว เจ้าแมว นี่เจ้าแมวน้อย เจ้าแมว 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 มานี่เร็ว
Oh no!
ช่วยด้วย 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 โอ้นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ เอาอันนี้ ได้เวลาของซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
Oh yeah! Yoo-hoo! Yoo-hoo!
นิกกี้เกิดอะไรขึ้น แมวของผม ไม่มีปัญหา ทาดา ฉันมีโดนัทมาให้กินนะเมียวเมียวเมียวทาดา ฉันมีกล้วยให้กินนะเมียวเมียวเมียว นั่นมันนมนี่นาทาดา เร็วเข้าเจ้าเหมียวมานี่ ขอบคุณมากนะซูเปอร์ฮีโร่วลาไม่มีปัญหานิกกี้ ผมชอบกินไอศครีม
Oh no!
หา ไอศครีมของผม ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้านิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ เอาอันไหนดีนะ เอ้า ได้เวลาของซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ยูฮู นิกกี้เกิดอะไรขึ้น ไอศครีมของผม มันเป็นหน้าที่ของฮีโร่ตัวจริงอยู่แล้ว โอ้สวัสดีจ้า ผมอยากได้ไอศกรีมครับ ได้เลย ขอบคุณนะจ๊ะ นี่ไง ว้าว ขอบคุณนะวลามันหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ว้าว ผมอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยเหมือนกัน ได้สิ แต่นายต้องมี hoverboard ก่อนนะ ว้าว ลองดูสินิกกี้ ว้าว เจ๋ง ผมคือซูเปอร์ฮีโร่นิกกี้ เจ๋งเลยนิกกี้ เย้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่ต้องการความช่วยเหลือ ยูฮูคนช่วยมาแล้วครับ
ซูเปอร์ฮีโร่
เกิดอะไรขึ้นครับ
รถของแม่พังน่ะแต่แม่ต้องรีบไปแล้ว
แม่ต้องใช้สกูตเตอร์ครับ
สกูตเตอร์เหรอ
นี่ไงครับ
ขอบคุณนะจ๊ะแม่ชอบเลยสีชมพูซะด้วย โอเค บ๊ายบาย
เราช่วยโลกไว้ได้แล้ว Yes!
ขอมือหน่อย ขอขอบคุณ Hover-1 สำหรับการส่งผลิตภัณฑ์นี้มาให้เราและสนับสนุนการสร้างวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยคุณสามารถหาซื้อได้ที่ Walmart และ walmart.com